สวัสดีครับ คิดถึงจังเลย คิดถึงกันบ้างไหม ฟังเพลงไหม <laughs> เอาสักเพลงก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยพูดจาปราศัยกัน ผมไม่ได้ขึ้นเวทีพูดซะนานเพราะว่าผันตัวเองไปอยู่เบื้องหลัง การต่อสู้ ที่ไหนมีการชุมนุมน้ำมิสเตอร์ดีเข้าไปบริการตลอด นะครับ แต่วันนี้ต้องมา ได้ข่าวว่าพี่แอดเข้ามา ฝากบอกพี่แอดด้วยว่า แกเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายดีมาก ขึ้นต้นยากจนลงท้ายร่ำรวยมหาศาล เริ่มต้นดูดกองทิพย์เดี๋ยวนี้บาโบโลยังคิดเลยว่าจะดูดดีไหม เมื่อก่อนกินแสงโสมเดี๋ยวนี้ล่อวายขวดละเป็นพันสองพันนะ ไม่แปลกใจแล้วครับพี่แอดเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไป คนเรามีความสุขมากๆมันก็ลืมตีนเป็นธรรมดาครับพี่น้อง ตกลงจะให้ผมร้องเพลงไหมครับ ดนตรีไม่มาเดี๋ยวผมก็
เอาเพลง
ด่าไปเรื่อยนะครับ อ้าวไม่ร้องแล้วนะพูดเลยดีกว่าเวลาไม่ค่อยมีมากเพราะหลังจากผมยังมี แฟนๆ นักต่อสู้อีกหลายท่านที่พี่น้องชื่นชอบ เรียงลำดับมา พี่น้องครับ สถานการณ์วันนี้ คนเสื้อแดง อย่างพี่น้องอย่างผม สับสนไหม สับสนไหมพี่น้อง หาทิศหาทางไม่ค่อยจะเจอเหมือนเมื่อก่อนใช่ไหมพี่น้อง วันนี้หลายคนก็บอกว่าต้องไปเลือกตั้ง หลายคน ก็บอกว่ากูไม่เลือก สับสนแตกแยก พี่น้องครับผมมีคำถามอยากจะถามพี่น้องสักนิดหนึ่งว่า เหตุการณ์ที่เราเกิดความสับสนขึ้นมานั้นมันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ เริ่มต้นตั้งแต่เขาปล่อยแกนนำใช่ไหม เริ่มต้นตั้งแต่เขาจับอาจารย์สุรชัยใช่หรือไม่พี่น้อง ผมเองก็สับสน เครียด ไม่รู้จะไปทางไหน แต่มีคำถามเกิดขึ้นในใจของผมวันนี้ผมจะมาถามพี่น้องว่า พี่น้องคิดบ้างไหม ว่าเผด็จการบ้านเรามันรู้ว่ามันปล่อยเจ็ดแกนนำแล้วจับอาจารย์สุรชัยแล้วเราจะสับสนแบบนี้ ใช่ไหม มันตั้งใจใช่ไหมพี่น้อง แต่คนเสื้อแดงไม่โง่ครับ หลอกใครก็หลอกได้ เชิญไปหลอกพวกเสื้อขาวนุ่น โง่ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดพวกนี้ <laughs> พี่น้อง เกมของเขาวันนี้ ค่อนข้างจะเป็นหมากบังคับ เราหนีการเลือกตั้งไม่ได้ เราหนีไม่ได้ครับพี่น้อง วันนี้เขาชวนเกมที่เราเคยชวนเขาเล่น จำได้ไหม เราเคยชวนไอ้มาร์คมันยุบสภา จำได้ไหม เราเคยชวนว่าให้มีการเลือกตั้งจำได้ไหม วันนี้มันย้อนสอนเรามันให้เราแล้วเมื่อมันพร้อมพี่น้อง เกมการเลือกตั้งวันนี้ไม่ใช่เกมของเรา มันเป็นเกมที่ไดโนเสาร์เต่าล้านปีมันไปไม่ไหวแล้ว มันเป็นเกมของการเปลี่ยนคนเล่น พี่น้องเห็นไอ้ลิมไหม <laughs> น่าสงสารที่สุดวันนี้ ชุมนุมย่อยเรายังมีคนเยอะกว่ามันอีก วันนี้พี่น้องปทุมธานีมาเนี่ยผมว่า เยอะกว่ามัน7 เท่า ได้ยินข่าวที่เขาชวนกันรัฐประหารไหมพี่น้อง เดี๋ยวรถถังเคลื่อนเดี๋ยวไอ้นั่นเคลื่อนเดี๋ยวไอ้นี่เคลื่อน เดี๋ยวไอ้นั่นขยับ เมื่อวานซืนผบ.สูงสุดออกมาพูดว่า ทหารคนไหนขยับ คนนั้นเป็นกบฏ คุณว่าใครครับ คุณเตือนใครครับ คุณเตือนคนตาเหล่ๆหรือเปล่า เห็นไหมพี่น้อง ตอนนี้ไอ้หมากตัวเก่าไอ้ตัวละครตัวเก่ามันเปลี่ยนแล้ว มันเปลี่ยนตั้งแต่โรเบิร์ตอาร์มสเตอร์ดัมเอาคดีขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศครับพี่น้องจำได้ไหม ตีหมาหมาไม่ร้องแสดงว่าตีไม่โดน งวดนี้ทักษิณตีโดนเผงๆเลย ถ้านับห่วงเวลาเดียวกันย้อนกลับไปดูนะครับ เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่อภิสิทธิ์สมองเสื่อมกลับหน้ามือเป็นหลังตีน ย้อนกลับไปดูนะครับ โรเบิร์ตอาร์มสเตอร์ดัมเกมของคุณทักษิณ เอาคดีขึ้นศาลอาญาระหว่างประเทศ ถัดมาไม่กี่วันไอ้อภิสิทธิ์มันประกันตัวเสื้อแดงครับพี่น้อง ย้อนไปดูนะครับย้อนไปดู หลังจากนั้นผอ.สอช.ก็เปลี่ยนจากคนแขนคอกไปเป็นคนหัวเถิกครับพี่น้อง ทำไมวันนี้ไอ้ลิม มันต้องมาเย้ยวเย้ยวเย้ยวไม่อยากให้มีการเลือกตั้ง ทำไมวันนี้คนตาเหล่ๆก็แหมจะอยากรัฐประหารเหลือเกิน ผมท้าทุกวันนะครับ ผมถึงจะไม่ขึ้นเวทีแต่งานประจำของผมอยู่ในวิทยุชุมชนพี่น้องครับ ตรงนั้นไม่มีใครค่อยได้ไปทำ ตรงนั้นไม่มีใครได้ไปสนใจนัก ผมขอทำตรงที่ว่างพี่น้อง ผมทำตรงนั้นทุกวันผมท้าทุกวัน เวลาอยู่ในวิทยุชุมชนเราจะมีข่าวกรองมาทุกวัน ว่าทหารขยับตรงนั้นตรงนี้รถถังออกตรงนั้นตรงนี้ ผมท้าทุกวันครับ เพราะผมไม่เชื่อว่าคนตาเหล่จะมีปัญญาครับ เอาท้าอีกทีก็ได้ เอาเลยครับคุณแน่จริงคุณเอาเลยครับ เอาเลยครับ รออยู่ใช่ไหมพี่น้อง ระหว่างเกมการเลือกตั้ง กับเกมรัฐประหารเอาอันไหนพี่น้อง ผมถึงว่ายุให้พันธมิตรมันรัฐประหารเลยดีไหม จะได้ลิเบียตุนิเซียอียิปต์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 ลิเบียตุนิเซีย คุณณัฐวุฒิปูเอาไว้แจ่มจริงๆและพูดเหมือนกับผมเลย ท้าเลยครับว่าคนตาเหล่ไม่มีทางมีปัญญารัฐประหารหรอก หมาเห่ามันไม่กัดครับพี่น้อง จนกระทั่งเมื่อวาน เป็นอันจบนะเลนะ จบนะเลเลไม่ต้องอะไรอีกแล้วนะเลนะ จบไปเลยเลนะฮะ เคยเห็นไหมครับผบ.สูงสุดออกมาพูด มันผิดปกติพี่น้องผบ.สูงสุดนะเป็นตำแหน่งที่เขาแขวนเอาไว้เฉยๆ ปกติใครฮะพูดผบ.ทบ.ใช่ไหม แล้วทำไมไม่พูดอะพี่เล ทำไมพี่เลไม่พูดนะ <laughs> เขาบังคับให้มานั่งข้างหลังเนี่ย <laughs> เป็นหมากที่ตายแล้ว ไอ้ลิ้มก็หมากที่ตายแล้ว เวลาหมาจะตายเห็บมันโดดออก ขนาดยายปองกระดองเหล็กยังไม่เอาอ่ะ เห็นปรากฏการณ์แปลกๆพี่น้องเสื้อแดงไม่เคยดู ASTV ก็ดูกันทุกวันนะ ไม่ใช่แบบอะไรนะ ฝากบรรดารัฐบาลแทนเราสนุกดี ดูไปก็ได้ความรู้สาวไส้ให้เรากิน <laughs> ดูแล้วสนุกนั่งหัวเราะได้ ASTV ฮาเป็นประจำวันครับพี่น้อง ทีนี้ เห็นแล้วว่าที่มันออกฤทธิ์พยายามจะให้รัฐประหารเพราะมันเห็นว่าข้างหน้านั้น ถ้ามีการเลือกตั้งไม่ว่าจะออกดอกไหน ไอ้พวกที่มีชนักติดหลังไม่ว่าคดียึดสนามบิน ไม่ว่าคดีสังหาร91ศพมันรวมอยู่ในหลุมเดียวกันเห็นไหม วันนี้มันรวมอยู่ในหลุมเดียวกัน ถ้าการเลือกตั้งไม่ว่าจะออกมันบากไหน มีแต่เจ้ากับเจ๊งฮะกลุ่มนั้น แต่มันไม่มีทางเป็นไปได้หรอกที่มึงจะเจ้า ไม่มีทาง วันนี้ถ้าอยากได้บ้านเมืองสงบสุข มันต้องมีแพะ <laughs> มันต้องมีแพะพี่น้อง เพราะฉะนั้น มันรู้จักเผด็จการบ้านเราน้อยไปใช่ไหม สมน้ำหน้ามัน มาพูดถึงฝั่งเขามั่ง วันนี้เขาเปลี่ยนตัวเล่น นะครับ มาเป็นเนวินสุเทพ มาเป็นสายสีน้ำเงินที่ผมเรียกกลุ่มนี้ทั้งกลุ่ม มาแล้วการเลือกตั้งมาแล้ว ไม่ใช่มันยอมเราหรอกนะครับพี่น้อง อภิสิทธิ์เราเรียกร้องแทบตายให้มันยุบสภามันยังเอาปืนมายิงไง คนมาเป็นล้านเรามาเป็นล้านมันยังไม่ออกนี่เราอยู่เฉยๆมันบอกมันจะยุบซะงั้น มันแปลกไหมล่ะพี่น้อง ก็มันโดนถีบมา โดนสั่งมาให้ยุบ โดนสั่งมาให้เป็นเกมเลือกตั้ง คนที่บีบมันก็ไม่ใช่ใครละครับลิเบียตูนิเซียอียิปต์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  ใช่ไหมพี่น้อง ต่างชาติเขาบีบกันมาเกมโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมของคุณทักษิณไม่ธรรมดาแล้วครับ ทุกคนมองว่าเรื่องนี้จะจบที่ศาลอาญาระหว่างประเทศ แต่ผมบอกว่าเดินครึ่งทางนี่ทักษิณก็ชนะแล้วไม่ต้องถึงศาลนะ เห็นตาโรเบิร์ตเขาทำไหม มันจะฟ้องศาลที่อเมริกาไปทำไมญี่ปุ่น ไปญี่ปุ่นเสร็จไปอิตาลีอีก อิตาลีไม่พอไปฝรั่งเศสนู่น ไปมันทุกประเทศในโลก อย่าลืมว่าโรเบิร์ตอัมสเตอร์ดัมนอกจากจะเป็นทนายแล้วเขายังเป็นล็อบบี้ยิสต์อีกด้วย สงสัยไหมว่าเขาไปล็อบบี้ทำไมต่างประเทศน่ะ ไอ้ผมไม่รู้ของคุณทักษิณหรอกนะครับ แต่เท่าที่ผมมอง ผมเดาเอาว่าการล็อบบี้แบบนี้มันมีผลต่อการตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นครับพี่น้อง มันกลัวที่สุด ถ้าต่างชาติเขาเห็นด้วยกับคุณทักษิณเราเห็นว่าเผด็จการบ้านเรามันไม่ยุติธรรม เขาเข้าข้างคุณทักษิณคุณทักษิณตั้งเมื่อไหร่ก็ได้ประยุทธ์ รัฐประหารเร็วๆอยากเห็นรัฐบาลพลัดถิ่น ท้าเลย เอาเลย แน่จริงเอาเลย พร้อมแล้ว ต่างชาติเขาเห็นแล้ว คลิปออกให้ว่อนทั่วโลกเขาเห็นกันหมดมีแต่พวกเสื้อขาวประเทศนี้ครับยังบอกว่าเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองอยู่อีก ตลกสิ้นดีนะ ปล่อยมันนะปล่อยมันไอ้พวกนั้นโง่ดักดาน ไม่ยอมเกิดไม่ยอมโต มันตาบอดพวกเราตาสว่าง <laughs> แล้วพอตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นทีนี้แหละครับ คุณทักษิณเซ็นอนุสัญญากรุงโรมเมื่อไหร่ก็ลากใครต่อใครขึ้นศาลอาญาได้หมดแหละพี่น้องใช่ไหม นั่นไงมันถึงเป็นสาเหตุของการถอยไง ถอยชวนเราเลือกตั้งไง แล้วนักเลงอย่างเรากลัวแหละครับเลือกตั้ง กลัวไหม แต่อย่าประมาทนะพี่น้อง โพยมันออกมาใช่ไหม บอกว่าเพื่อไทยมาแน่ แต่พี่น้องลืม ว่าเป็น A แบกโพ เชื่อมันได้ไหม พอบอกว่าเพื่อไทยมาแน่ พี่น้องเสื้อแดงบางคนกูไม่ไปมันได้อยู่แล้วสสบางท่านไม่ต้องหาเสียงมากแต่กูก็ได้อยู่แล้ว ไอ้โพยแบบนี้มันเป็นประโยชน์กับเขาหรือกับเรา เชื่อมันไหม อย่าประมาทแผนของมันมีหลายขั้นหลายตอน วันนี้ก็มีการรวมกันระหว่างพรรคเล็กๆรวมกันเป็นพรรคขนาดกลาง สุวัฒน์ ลิปตาพัลลภ รวมกับใครครับ 3P 4P นั่นน่ะ <laughs> ตั้งชื่อว่า อะไรนะรวมชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดิน ขนาดมันรวมกันมันยังไม่ยอมสละชื่อของตัวมันเองเลย มันเอาสองชื่อมาต่อกันที่ถ้ามันรวมสามพรรคการเมือง ชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินการเมืองใหม่ แล้วก็ตามด้วย ภูมิใจไทยอีกทีก็ได้ สุวัฒน์ลิปตาพันลบแปลกๆก่อนจะตั้งพรรคการเมืองไปทำไมเพชรบูรณ์ ไปทำไมบ้านสี่เสาบ่อยๆไม่ใช่พรรคใคร พรรคของใครฮะ พรรคคนหัวงอกนั่นเอง ปุชัย ตั้งอีกแล้ว แย่งคะแนนเสียงภาคกลาง ปุชัยเด็กใคร คนกรุงเทพเสื้อขาวบอกโอ้อยากได้เถนตรงไม่ชอบเนวิน ต้องเลือกปู่ชัย ก็ไปดูปู่ชัยสิครับ พรรคเขาร่วมกับใครพัชรวาทนามสกุลอะไร วงสุวรรณและวงสุวรรณกับเนวินเป็นไงรักกันแทบจะดูดปาก มันก็พรรคเนวินแตกออกมานั่นแหละ พรรคเล็กพรรคน้อยแยกออกมาเยอะแยะ พรรคสุวัฒน์ก็คงจะต้องแย่งคะแนนเสียงของพรรคเนวินที่โคราช พรรคภูมิใจไทย มันมีแผนการใต้ดินบนดินเยอะแยะ อย่าไปมุ่งแต่เรื่องของการโกงเลือกตั้งพี่น้อง ต้องดูกันให้เบ็ดเสร็จ ถ้าพรรคเล็กพรรคน้อยเหล่านี้ได้คะแนนเสียงเอาละครับคนละ20 30รวมกัน มันได้เยอะ และพรรคเพื่อไทยได้คะแนนเสียงไม่ถึงครึ่ง ยุ่งละพี่น้อง ต้องพึ่งพวกมันใช่ไหม ต้องพึ่งพวกมันใช่ไหมครับ ทางออกของพรรคเพื่อไทยมีสองทางคือหนึ่งเป็นฝ่ายค้าน สองเป็นพรรคร่วม ถ้าพี่น้องเลือกเพื่อไทยได้น้อยกว่าครึ่งนะ แล้วพรรคอย่าไปคิดนะครับ ประชาธิปัตย์ไม่ต้องไปพูดถึง ก็บอกแล้วว่าเขาเปลี่ยนคนเดิน เขาเปลี่ยนคนเดินแล้วอภิสิทธิ์มีแต่ตายก็ตาย ประชาธิปัตย์ไม่ต้องไปพูด จองฝ่ายค้านเอาไว้แล้ว สิ่งที่พี่น้องต้องกลัวที่สุด คือพรรคร่วมรัฐบาลเล็กๆเหล่านี้รวมกันเป็นหนึ่งแล้วรวมกับพรรคเพื่อไทย โดยพรรคเพื่อไทยก็เป็นรัฐบาล แต่ไม่ได้บริหารบ้านเมืองพี่น้อง แบบนี้นั่นหมายถึงว่าพี่น้องไปเลือกกันไม่เต็มที่ ถ้าออกมาดอกนี้เสื้อแดงจะออกมาประท้วงอะไรกันอีกครับ ใช่ไหม วังเวงนะพี่น้อง จะไปก็ไปให้สุดกระดาน มีทางเดียวเท่านั้นของเสื้อแดงก็คือต้องเลือกพรรคเพื่อไทยให้ได้เกินกว่าครึ่ง ตั้งรัฐบาลพรรคเดียวเท่านั้น อย่าลืม มันมีทางเดียวพี่น้อง ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบเลือกตั้งไม่ว่าจะชอบแดงสยามหรือว่าชอบนปชต้องเลือกให้ได้เกินครึ่งพี่น้อง มีทางเดียวเท่านั้นครับคนเสื้อแดง เอาละครับมาบอกแค่นี้แหละที่อยากจะบอก ชัดเจนนะ แค่นี้แหละครับพี่น้อง
ขอบคุณคุณโด่ง อัฐชัย อนันตเมฆครับ